อ๋อฮอนหน้ามาก
อะไรเธอก็สายตาสั้นไม่งั้นเธอจะมาก้มดูทำไมอ่ะถ้าสายตาดีก็ไปอ่านตรงนู้นไป
เอา
อ่านตรงนู้นอ่ะ
โอ๊ยมันก็ไกลเกินจริงปั้นโอ๊ย
อ่านตรงนี้อ่านเห็นไหม
เอามา
อ่ะเห็นไหม
สมมติ
เอาอย่าก้มมาดิ
เอาให้อ่านคนไหนมันเร็วมาก
อ่านนะเอาเอาอันไหนอ่านได้อ่าน
ไอ เขินจนร้อนชอบคู่นี้
เออว่ะแต่ถ้าอย่างนี้ฉันก็ไม่เห็นนะขนาดฉันใส่แว่นอะ
เห็น นั่น เจ้าของมาเห็นอีก สีนอนโซฟาหรอพี่ละมือนี่
อันนี้คือตอนเช้าก็คืออยู่ขอนแก่นแล้วก็มา
ใช่
ลงเครื่องปุ๊บก็ไปงานแล้วก็มาเนี่ย
ใช่ แม่ง
ไม่เหนื่อยหรอ ยังไม่ง่วง ปกตินอนกี่ทุ่ม
จริงๆเมื่อคืนนี้นะ
อือฮึ
นอนตีสี่ บินมีถ่ายโฆษณาโทรศัพท์ตอนเก้าโมงถ่ายธรรมดาเสร็จปุ๊บ ก็เลือกที่จะถ่ายโฆษณาหน้าหน้าสนามบินพอถ่ายธรรมดาเสร็จปุ๊บก็กระโดดขึ้นเครื่องกระโดดขึ้นเครื่องปุ๊บ ไปทำเช็คบ้านปุ๊บ ก็ไปพี่บินปุ๊บ
อืม
มานี่ปุ๊บแล้วก็จะนอนปุ๊บตื่นขึ้นมาตีห้าปุ๊บอาบน้ำแต่งหน้าไป work
ไม่แล้วคืนนี้ต้องนอนกี่โมง
ไม่รู้กี่โมงแต่ว่าต้องตื่นตั้งโมงนาที
ตื่นตีห้าตีหกโมง
ต้องตื่นหกโมง
ครับ
ตอนนี้ห้าทุ่มก็คือยังไม่นอน
แต่ปกติชีวิตฉันมันก็นอนประมาณนี้แหละเธอมันก็ไม่ได้หยามโมง
ไม่แต่ถ้าไปเล่นคอนเสิร์ตอ่ะก็นอนดึก
เรื่องคอนเสิร์ตก็นอนตีสี่พี่เอ้ย
ก็วันหนึ่งอ่ะนอนประมาณสามชั่วโมง
เยอะกว่านั้นอยู่สี่หาชั่วโมงอยู่ เออมันเริ่มเย็นแล้วเนี่ยเริ่มเย็นแล้ว
สิบเก้าค่ะ
เออ เมื่อกี้ร้อนมากอีหลีเมื่อกี้หวานออกหวานพี่น้องอีหลีของหวานอีหลี
ไม่มีใครเขาร้อนเลยตรงเนี้ย
เพื่อนตังบอกอีหลีมันหวานแม่ มันร้อนแม่
ไม่มีใครเขาร้อนเลยค่ะ
จะเป็นตัวอย่างเนาะร้อนตัวบ่ได้เงินเนาะ เพิ่นซื้ออันนี้มาให้ห้องพี่น้องเพิ่นซื้ออันนี้มาให้ห้องกินไหม มักสม
ผลไม้ไง
แล้วก็แตงโมอุ้ยแตงโมมันช่วยมันช่วยให้เราเย็นได้นะ
อืม
คลายร้อน อ่านี่นะครับแตงโมนะครับ
กินเลยค่ะ
กินบ่ พี่น้องมาเด้อ
ไม่ฉันน่ะอยู่บ้านอยู่แล้วฉันแบบไม่ได้ใช้พลังงานเลย
เพิ่นกินไม่ดอกเพิ่น ไปออกกล่องหนามันจะไงดาร่าน่ะ ถ้าดารามีแต่คนหน้าเล็กเนาะแมันบอก
ก็ต้องหน้าเล็กดิเพราะหน้าใหญ่ก็โดนบูลลี่ไง
แล้วออกกล้องมันใหญ่ขึ้นไหม
เราต้องไป ฉีดกันฉ่ำอย่างเงี้ย อะไรหรอ อะไรหรออ่านไม่ทันทำไมคำอะไร เขาบอกว่าแว่นฉันเอียง มันเอียงเหรอวะ มันคือมันมันปกติ
เปี้ยงอยู่บอก ได้ได้ดูดูอืม ทำตรงๆเออว่ะ
ใช่เหรอ
ทำคิวดีๆทำตัวปกติคิวปกติ นิ่งๆอันอันนี้คือเธอยังเหงือกคิวไหม ยัง ยังเหงือกคิว
เงือกแปลว่าอะไร
อย่า อะไรแบบนี้
ยกคิ้ว
อย่าเงือกคิ้วนะ
เงือกแปลว่าอะไรเธออย่าใช้อีสานเลิกดิวะเอาอีสานตื้นตื้น
เงือกนะ อย่าเงือกแบบว่า อย่า โอเคอันหนึ่งสองสาม
อ่ะอ่านนะ อ่ะ
เงือก
อ่ะ เบี้ยวไหม เบี้ยว อืม
เออว่ะ เออว่ะทำไมมันเบี้ยววะ เพราะว่าเมื่อกี้ฉันนั่งทับเหรอ
อย่างเงือกคิว
เธอนั่งทับหรือเปล่า
โอ้ด่าจากของนางทับเองว่ามาด่าเขา
ก็เมื่อกี้วางไว้ตรงนี้อ่ะ เออว่ะ
เพื่อนซื้อแตงโมให้เขากินเขาเรื่องง่ายมาก วันนี้อยู่บ้านเพื่อนนะครับ
เดียวเดียวถ้าแว่นแว่นสีดำมันจะเท่ากันปะ
อันนี้นะฮะ
มาลองใส่ไป
มันใส่ตาอย่าไปใส่แต่สายตาเสีย อันเนี้ย
โอ้ยไม่เห็นอย่างเลย
อันนี้เท่ากันปะ
เท่า
เอออันนี้เบี้ยว
นาน
อันนี้เบี้ยวปะ
โอ้ยเดี๋ยว
อันนี้เบี้ยวปะ
เท่า
อันนี้เท่าใช่ปะ
อืม เมื่อกี้ฉันนั่งทับแน่เลยอ่าเบี้ยวจริงแล้วดู
เมื่อกี้เธอนั่งทับ
หมอเมียน
เธอหรือฉันนั่งทับที่ฉันบอกว่าแว่นฉันหักอะเมื่อกี้สักคนน่ะนั่งตรงเนี้ยแล้วมันทับ
เจ้าเจ้านั่งทับแม่นไฟ
เธอค่ะ ใครนั่งทับวะใครนั่งก่อน
นาตีไปแล้วนะครับ
ไม่มี
ไม่มันมีคนนั่ง
ไม่มันอยู่ตรงนี้แว่นอยู่ตรงนี้
ใช่แว่นอยู่ตรงนี้
แล้วมันอยู่ตรงโน้นแล้วคือพออะไรปุ๊บเธอเอามาใส่พื้นปั๊บแบบนี้
อ๋อ นั่งเอง
แปลว่าต้องมีคนนั่งทับไม่หนูกับบิ๊กอะ
ใช่
เบสนั่งเอง
เพราะตอนแรกมันไม่ได้
โอ้แว่นข่อยเด้อ อีดี
อย่าไปใส่แต่สายตาสั้น
เอามันไม่เกี่ยวหรอ
ใช่ดิถ้าสายตาปกติแล้วไปใส่มันจะเสียสายตา
โอ้ยก็เหมือนเราทำตาคีไหม
อย่าไปใส่มันไม่ดี เอาออก เอออันนี้ไม่เบี้ยวเอาออกเอาออกเดี๋ยวสายตาสั้น
เฮ้ยไม่เห็นเลย
acting
ก็ฟอร์มเป็นดาราไงเผื่อจะเล่นหนังเล่นซีรีส์เนาะ
จบอันนี้ไม่เบี้ยวละ
พี่น้องผมข่อย มื่อนี้ใส่หน้าแก่งครับวันนี้หน้าเขาเด้เลย หน้าดำมาก ซื้อให้ใหม่เลยพะนะโอ้ สามอันอยู่นี่นี่บ้านอยู่นี่นี่มันบอ
แว่นหนูเยอะค่ะเออสายตาสั้นไงมีแว่นเยอะแยะไปหมด
มื่อนี้บ้านมูมูก็ดีดีพี่น้องเพื่อนก็ดีดีแตงโมก็ซื้อให้กิน
คือการที่เราเป็นผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์อะเราจะแบบมีจังหวะเงียบไม่ได้ใช่ไหมเราต้องพูดตลอดเวลา
ไก่ ไม่นะเราก็พูดอยู่แล้ว
<laughs> อยู่ๆก็มาว่า
เอ้า
อยู่ๆก็มาเรื่องของกิน
ไม่เราเรา
คือมันเงียบไม่ได้ใช่ไหม
เราอะไรพูดว่า
การที่เราเป็นผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
influ เราเราเราเป็น influ เราต้องพูดตลอดเวลาอยู่แล้วจะปล่อยให้ไมค์มันช็อตไม่ได้เราไปว่าเนี่ยแนวกินมันเยอะมาก
เออ
มีไก่
ซึ่งเราพูดไปแล้วตั้งแต่ต้นคลิปแล้วเราก็พูดวน
ใบบน มันมันมันพูดแบบแบบแบบสั้นๆเราเราพูดว่าหนีมาบ้านเพื่อนใช่ไหม
เออ
เพื่อนก็เตรียมแนวกินไว้ให้กิน เยอะมากแต่ตอนแรกคือน้องกินหลายแห้งพี่น้องอันนั้นเนี่ยคิดจบถูกไหม
อ่ะ
แต่ที่เราจะกลับมาพูดเรื่องว่า เพื่อนเราซื้อแนวกินแล้วรอ เยอะมากเพื่อนดีไหม
มันความหมายเดิม
คนบอกคนบอกว่าเราเข้ามาไหม
มันความหมายเดียวกัน
คนเราเข้าไหม
แล้วจะพูดซ้ำทำไมมันความหมายเดียวกัน
บอซัม
ซ้ำคำความหมายเดิม
ทำไมถึงไม่ให้ใกล้ทำไมถึงไม่ให้ใกล้นะครับเพราะว่ามันชอบมันจะแบบ
ชอบ
มันจะแปลว่าอะไร
มันจะอ๋อ
โอ้ยอยากอีสานลึกเอาอีสานตื้นๆอ่ะ
มันกระชั้นชิดมันกระชิด
เอ้ยอยากเล่นอยากเล่นไหนเธอลองพูดภาษาอีสานมาฉันจะทายสิว่าฉัน skill ภาษาอีสานฉันได้เข้าไหน
คนอีหยัง
คนอะไร
มาแผ่แผ่แท้
อ้า
คนอีหยังมาเฮ็ดหน้าแผ่แผ่แท้
ทำหน้า ละลื่น
โมเมน
อะไรวะ
เซเว่
แท้เว้ย
จุ่มจุ่ม คนอีหยังมาเฮ็ดหน้าแผ่แผ่แท้
ทำหน้า อะไรเฉลยปะไม่รู้นึกไม่ออก
เธอเลยไม่ได้ให้ เอฟ ซี บอกเอง
หน้าสวย
หน้าบาน เหรอ เมื่อกี้แปลว่าหน้าบานเหรอ
ไม่รู้บรู้คือกัน
เอาดี
แพ้แพ้แปลว่าแบบ โอ้ยแพ้แพ้อยู่ <laughs> เป็นแหลนเหรอเป็นแหลน เป็นแหลน
ๆก็หน้าละลื่นไง ละลื่นอะ
เหรอ บรู้ยังขึ้นหาเลื่อนพูดว่าหนาแพ้แพ้
หน้าบึ้ง
ง่วงก็ง่วงอย่าดูอย่าดูหมื่นห้า เออแล้วคนดูเห็นไหมคนดูห้าทุ่มหมื่นห้าเหรอ
เอาใหม่ใหม่เอา เอาคำอื่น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 
มาดูอะไรนี่
หน้าทะเลน
อ่านหนึ่ง
ก็คือทุกคนอะแปลไม่ตรงกันอะตอนเนี้ย
โคตรยังเป็นแต่สร้าง
คนอะไรทำไมน่ารัก อะดิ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 
โคตรยังเป็นแต่แพง
คนอะไรทำไมน่ารักเหมือนกัน ก็ตามแพงก็น่ารักอะ
อืม
อ่ะ
อาตีซอยกูไหม
ฮะ
มาดิหนูว่าหนูได้อะ
ภาษาอีสานอยู่
ถ้าไม่ลึกอะถ้าไม่ลึกได้
เอ้าทำไมรู้ทำไมได้
เอาก็พ่อเป็นคนขอนแก่นแม่คนชัยภูมิ
แต่เขาพูดภาษาไทยกับเธอไม่ใช่เหรอ
เอาก็จะเคยได้ยินไง
อืม
ได้เอามา
ลำลีลำไล่ โอ้ยอย่ามาลำลีลำไล่อะไร
อย่ามาเซาซี
โอ้ โอ้ยอย่ามาสิกหงิกอะไร
อะไรอะ
<laughs> อย่ามาสิกหงิกได้ไหม
ทำตัวน่ารำคาญเหรอ
สิ
ประจบประแจ
เหมือนงอนนะฮะ
สิกหงิก
งองแงงี่เง่า
เวลาโกรธให้กันอย่างเงี้ยโอ้ยอย่าสิกหงิกหลายอย่าอย่าทำอย่าทำหน้าสิกหงิก
งี่เง่า
งอน
หลาย
งอน
ซิกหงิกที่แบบ
อะไรคนพูดเนี่ยแปลไม่ออกเลย
ไม่มันมันแปลไทยไม่เป็นแต่ว่ารู้รู้ตัวว่ามันมันคือคนอีสานเขาจะเข้าใจไหม
ก็งอนไงงอนอย่ามาจิงงิก ก็ feel แบบ
หน้างออย่ามาหน้างอหลาย
สมมติ ก็น่าอ๋อจริงๆคือหน้างอ
เห็นหน้าซิกหงิกหน้าซิกแบบ
ก็งอนไง
เออหน้างอนหน้าอะไรเงี้ยนี่อันนี้อันนี้คือหน้าซิกหงิกนี่
เออ ฉันยังไม่ได้งอนเลยค่ะ
อ๋อโอเค